ยืนเป็นบอยแบนด์เลย
เรามีบอลน่ะแล้วก็เตะบอลอัดเลยสิ
เฮ้ย
โดนแล้ว
นางรำตัวเนี้ยหน้าเหมือนเธอเลยใส่หัวแล้วน่ารักจังเลย
เฮ้ยเนี่ยของแบบเนี้ยมันใช่ของที่จะเอามาเล่นไหมเนี่ย
อ้าวปิ่นมุก
เฮ้ย ที่นี่ที่ไหนอะ ที่นี่ที่ไหนเนี่ย วัดเก่านี่นา
เฮ้ย ปิ่นมุกเห็นไหมอะว่านั่นอะไรอะยืนเป็นบอยแบนด์เลย แล้วอะไปทำลายเล่นกันดีกว่า
เฮ้ยใบหยกแม่บอกว่าอย่ายุ่งกับตุ๊กตานางรำนะ
ช่างมันเถอะนะแม่ไม่ได้อยู่นี่ซะหน่อยไปกัน
เฮ้ยแถวเนี้ยมันใกล้วัดด้วยจะเตะอัดตุ๊กตาจะดีเหรอเดี๋ยวพระท่านก็ว่าหรอก
ท่านไม่ว่าหรอกนะขนาดท่านอะยังปีนบันไดเล่นเลย
อ๋อจริงๆด้วย
งั้นเราควรทำยังไงดีกับตุ๊กตาพวกนี้อะปิ่นมุก
เรามีบอลน่ะแล้วก็เตะบอลอัดเลยสิถ้าเธออะแม่นจริงเธอก็เลือกสีที่เธอจะเตะใส่สิ
งั้นฉันเตะใส่สีแดง เฮ้ย เฮ้ยโดนแล้ว
เดี๋ยวใบหยกตุ๊กตามันกระเด็นหัวหลุดเลยนะ
โอ้ ตุ๊กตานางรำข้างวัดที่ฉันเตะหัวหลุดเลยอ่ะนี่ผลงาน
เฮ้ยใบหยกมันไม่ใช่สิ่งที่น่าภูมิใจเลยนะ
เฮ้ยปิ่นมุกนางรำตัวเนี้ยหน้าเหมือนเธอเลยนี่ใส่หัวแล้วน่ารักจังเลย
เฮ้ยเนี่ยของแบบเนี้ยมันใช่ของที่จะเอามาเล่นไหมเนี่ย
อ้าวปิ่นมุกจะไปไหนอะ
ใบหยกเนี่ยเล่นอะไรก็ไม่รู้ฉันไม่เล่นด้วยแล้ว เฮ้ย ที่นี่ที่ไหนอะ ฉันมาที่ไหนเนี่ย ที่นี่ที่ไหนเนี่ย วัดเก่านี่นา แถวเนี้ยยิ่งเดินยิ่งลึกลงไปนะเนี่ย นี่เราหลงทางหรือเปล่าอ่ะอ้าวนั่นใบหยกนี่ เฮ้ยใบหยกเมื่อกี้ฉันหลงทางด้วยโล่งใจจังเลยที่มาเจอเธอก่อนเนี่ย
เมื่อกี้เธอเอาหัวฉันไปใช่ไหม
เธอพูดถึงหัวอะไรอ่ะฉันไม่เห็นรู้เรื่องเลย
อยู่ในมือของเธอไง
อ๋อ เธอหัวเราะอะไรใบหยก เฮ้ย ใบหยก เธอรำทำไมอ่
ฝากกดไลค์กดติดตามช่องช็อตของพวกเราด้วยนะครับ นี่เลยนี่นี่นี่เยอะแยะมากมายเลย ไปกดติดตามทุกช่องเลย สนุกแน่นอนวู้ฮู้